รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรับทราบข้อเสนอของเลขาธิการสหประชาชาตินะครับและเร่งประสานให้เข้ามาช่วยแก้วิกฤตในประเทศไทยโดยเร็วที่สุดเพื่อยับยั้งไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปถึงสงครามกลางเมืองครับ นายสุรพงษ์ โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยแนวคิดดึงองค์การสหประชาชาติหรือ UN ร่วมแก้ไขปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะเชื่อมั่นว่าจะสามารถร่วมกันหาทางออกได้ และหากเข้ามาร่วมแก้ไขในทันทีก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศแต่หากล่าช้าออกไปก็จะทำให้แก้ไขความขัดแย้งได้ลำบากเหมือนหลายประเทศที่เกิดสงครามกลางเมืองครับ
ก็เป็นแนวคิดหนึ่ง ที่อาจจะต้องกราบเรียนเชิญท่านมา เพื่อจะ ขอคำแนะนำนะครับ เพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทย เพื่อให้ประเทศไทยกลับคืนสู่ความสงบ เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยประเทศไทยก็จะขาดความเชื่อมั่นในสังคมโลกไปด้วย นะครับ และทุกครั้งเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งในแต่ละประเทศ ไม่เฉพาะแค่อย่างซีเรีย ยูเครน อียิปต์ ลาวันดาอะไรพวกนี้เนี่ย UN ไปทีหลังเนี่ยแทบจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าสามารถมาก่อนมาชี้แนะหาแนวทางออกร่วมกัน มาหาทางที่จะให้เกิดการเจรจาขึ้นระหว่างกันเนี่ยผมคิดว่า ประเทศไทยเราน่าจะแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้ได้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยด้วยนะครับว่ารัฐบาลไทยรับทราบแถลงการล่าสุดจากเลขาธิการสหประชาชาติที่ประณามการใช้อาวุธสร้างความรุนแรงและรับทราบข้อเสนออาสาจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์การเมืองไทย ขณะเดียวกันรัฐบาลได้ออกแถลงการประณามอย่างร้ายแรงและแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวและญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บจากการใช้ความรุนแรงทั้งที่จังหวัดตราดและแยกราชประสงค์ซึ่งส่งผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์รวมทั้งเด็กบาดเจ็บและเสียชีวิต ซึ่งการก่อเหตุรุนแรงที่ไร้เหตุผลและโหดร้ายดังกล่าวจะทำให้สถานการณ์การเมืองในปัจจุบันนั้นเลวร้ายลงครับ